ในเดือนมิถุนายน ปี 1972 มีหญิงสาวคนหนึ่งปรากฏตัวที่โรงพยาบาลซีดาเซนาย โดยสวมชุดคลุมสีขาวเปื้อนเลือด ซึ่งก็ไม่ใช่เรื่องน่าแปลกใจนัก เพราะมักจะมีคนประสบอุบัติเหตุในบริเวณใกล้เคียง มาที่โรงพยาบาลที่ใกล้ที่สุดเพื่อรับการรักษาเป็นธรรมดา แต่มีสองสิ่งที่ทำให้คนที่พบเห็นเธอต้องอาเจียน และหนีไปด้วยความหวาดกลัว อย่างแรกคือ เธอไม่เหมือนมนุษย์ เธอดูเหมือนบางสิ่งที่ใกล้เคียงกับหุ่นมากกว่า แต่มีความคล่องแคล่วว่องไวกระฉับกระเฉงเหมือนมนุษย์ทั่วไป ใบหน้าของเธอดูเรียบเนียนไร้ที่ติ ราวกับตุ๊กตา ไม่มีคิ้ว และใบหน้าของเธอมีเมคอัพละเลงอยู่ มีลูกแมวตัวหนึ่งติดอยู่ที่ขากรรไกรของเธอ ที่ปิดแน่นเสียจนมองไม่เห็นฟัน เลือดยังไหลออกตามเสื้อคลุมของเธอจนถึงพื้น จากนั้นเธอดึงมันออกจากปากของเธอ และโยนทิ้งไปข้างๆก่อนจะทรุดตัวลง ตั้งแต่ตอนที่เธอก้าวข้ามประตูทางเข้า จนถึงตอนที่เธอถูกพาตัวไปที่ห้องโรงพยาบาลและทำความสะอาดร่างกาย ก่อนที่เธอจะถูกฉีดยากล่อมประสาท เธอก็สงบนิ่ง ไร้ความรู้สึก และไม่ขยับเขยื้อน แพทย์คิดว่าเป็นการดีที่สุดที่จะมัดเธอเอาไว้ จนกว่าเจ้าหน้าที่จะมาถึงและเธอก็ไม่ขัดขืน พวกเขาไม่ได้รับการตอบสนองใดๆจากเธอ และเจ้าหน้าที่ส่วนใหญ่รู้สึกไม่สบายใจ ที่จะมองเธอตรงๆนานไปกว่า 2-3 วินาที แต่ในทันทีที่เจ้าหน้าที่พยายามใช้ยากล่อมประสาท เธอก็กลับขัดขืนอย่างสุดกำลัง เจ้าหน้าที่สองคนต้องจับเธอไว้ ในขณะที่ร่างของเธอลุกขึ้นบนเตียง ด้วยหน้าตาที่ว่างเปล่าเหมือนเดิม เธอหันสายตาที่ไร้อารมณ์ไปทางนายแพทย์คนหนึ่ง และทำสิ่งที่แปลกไป เธอยิ้ม ในขณะที่เธอยิ้ม แพทย์หญิงอีกคนก็กรีดร้องออกมาด้วยความตกใจ ในปากของผู้หญิงคนนี้ไม่ใช่ฟันของมนุษย์ มันเป็นเหมือนหนามแหลมยาว ยาวเกินไปสำหรับปากของเธอที่จะปิดจนสุดโดยไม่ทิ่มแทงปากของเธอได้ นายแพทย์คนนั้นจ้องกลับมาที่เธอ ก่อนจะถามว่าแกเป็นตัวอะไรกันแน่ เธอหักคอลงไปที่ไหล่ของเธอเพื่อมองเขา โดยยังคงยิ้มอยู่อย่างนั้น เธอหยุดเงียบไปสักพัก เจ้าหน้าที่รักษาความปลอดภัยได้รับการแจ้งเตือนและได้ยินเสียงพวกเขาเดินมาที่โถงทางเดิน ในขณะที่นายแพทย์กำลังได้ยินพวกเขาเข้ามาใกล้ เธอก็พุ่งหน้าออกมา และกัดเข้าไปที่คอด้านหน้า ฉีกคอของเขาออกและปล่อยให้เขาล้มลงไปกับพื้น และเสียงหอบหายใจในขณะที่เขากำลังสำลักเลือดของตัวเอง เธอลุกขึ้นมาและก้มหน้าลงมาหาเขา ยื่นใบหน้าของเธอเข้ามาใกล้มาก พร้อมๆกับที่สัญญาณชีวิตของเขากำลังจะจางหายไป และกระซิบที่ข้างหูว่า ฉัน คือ พระเจ้า ดวงตาของนายแพทย์เต็มไปด้วยความกลัว เมื่อเขามองดูเธอค่อยๆเดินจากไปช้าๆ เพื่อทักทายกับเจ้าหน้าที่รักษาความปลอดภัย ภาพสุดท้ายของเขา คือการดูเธอค่อยๆกัดกินพวกเขาไปทีละคนทีละคน แพทย์หญิงที่รอดชีวิตจากเหตุการณ์ได้ตั้งชื่อให้เธอว่า The Expressionless และไม่มีรายงานการพบเห็นเธออีกเลย